ดีขึ้นดูหนุ่มลงหนุ่มขึ้นอะไรแบบนี้นะ มันเป็นเพราะผมอะที่ทำให้ดูเด็กลงหรือดูดีขึ้นหรืออะไรเงี้ยผมว่ามันโอเคเลยเป็นอะไรที่แฮปปี้ ถึงเวลาแล้วที่ควรจะต้องดูแลเส้นผมมันมันเปลี่ยนไปแล้วนะคือผมบางลงหวีไม่ค่อยไปแล้วก็ตรงหน้าผากก็ต้องเริ่มเริ่มลึกขึ้นมาเยอะมากขึ้นจากรูปที่เคยที่เคยดูนะครับมันก็มากขึ้นจริงๆแล้วก็ข้างหลังก็จะมีคนทักเสมอว่าเฮ้ย บางลงเยอะนะ มันใช้เวลานะครับแต่ผมว่ามันโคตรคุ้มค่าเลยเพราะว่าดีกว่าเดิมอันนี้เรื่องจริงถ้าเกิดว่าเราเอาถ้าวันที่เสร็จแล้วแล้วเราเอารูปเก่ากับรูปใหม่มาเทียบกันเนี่ยมันชัดเจนมากนะครับ